เดี๋ยวพามารับชมอีกหนึ่งสนามครับพี่น้องคลิปนี้ เอาแบบไหน อยู่ไม่อยู่ โอ้รถแรงโพด เฮ้ยวนออกฝั่งไหนนี่ ออกตรงเลยบ่ นี่มีทางออกตรงไหนนี่ผมไม่แน่ใจนะ ฝั่งหมู่บ้านแล้วมั้ง โอ้เขาหลบครับ หลบทางออก ช่วงแรกๆน่าจะออกไปฝั่งข้างหลังนี่ครับ ดูจากรอยสถานการณ์แล้ว น่าจะกินยากครับ เปลี่ยนเส้นทาง นี่มีตรงนี้ไม่หัวเท่าไหร่นั่นนี่ หรือไง หรือต้องไปดักฝั่งนู้น เดี๋ยวไปครับ ฝั่งนี้กันบ้างครับ น่าจะคมมันเร็วหรือเปล่า อูช่างวา เป็นไง โอ้ชิวเกิน โอ้ถ้ามาเมื่อวานน่าจะมันนะนี่ วันนี้เขาเปลี่ยนเส้นทางครับ <laughs> อยู่กับฟอร์อินทิราครับ ในคลิปนี้ ของแท้ ของแท้เลยแหละ มันก็เกาะโบแล้วนี่ JO8 เกาะโบแล้วมั้งนี่ เดี๋ยวรอชมพละกำลังครับ ออกลำมาแล้วครับจะมาฝั่งไหน โอ้ต้องเหยียบส่งนะคันนี้ โอ้เสียงหวนไหม มาตรฐาน เสียเฟลครับคันนี้ น่าจะเป็น JO8 เกาะโบครับ สมองเงิน มีกี่คันไม่รู้นะนี่ แต่ทีมงานนี้ ไม่มีคำว่าน้อยอยู่แล้วครับขั้นต่ำก็6-7นั่นแหละเอ้า แต่เมื่อวานนะขุดฝั่งนี้ครับขุดฝั่งนี้แล้วรถออกฝั่งนี้นี่รถออกฝั่งนี้นี่อู้ ผมดูจากเส้นทางตอนที่ผมเดินเข้ามาแล้วสุดจัด นึกว่าทางออฟโรดครับ รอคันต่อไปพี่น้อง เอา คันนี้เปลี่ยนฝั่งครับ โอ้จะมีอะไรฝั่งนี้แค่แน่นบ่ อยู่ <laughs> โอ้มันลงไปอยู่นะเมื่อกี้มุมนี้ ฝั่งนี้มันแข็งครับ ไม่น่าจะมีปัญหา ตราบใดที่ยังไม่ขึ้นทางลูกรังก็ ยังไม่พ้นขีดอันตรายครับ เฮ้ย โอ้หัวคันนั้นนิดหน่อย ตรงนั้นไม่มีอะไรนะพี่น้องข้ามจาก บิงตรงนี้ไปก็แข็งแล้วครับ โอ้ ประมาณนี้ครับ โยเยียเลยรถดำ ครบคันไหนผมถ่ายถึงคันไหนเนี่ยผมลืม เนาะน่าจะ3คันนี่แหละมั้งสุดท้าย มีอีสุด้วย ลงมาจากไหนนี่ เดี๋ยวจะมันดักเอาตรงนี้ดีกว่า มันจะได้ไม่มีแสงเนาะนี่หลุมนี่แหละ <laughs> รอดูเด้อนี่หลุมนี่นี่ อ๋อ โอ้เป็นนะครับอยู่ไม่อยู่ สบายสบาย เทอร์โบทั้งนั้น มีแต่รถใหม่ๆเลย มันไม่ค่อยเถื่อนเท่าไหร่หรอกมั้งสนามนี้ <laughs> อุ้ย แล้วมันจะไปดักเอาตรงไหนเนี่ยมันถึงจะมัน นี่ล้อลากดิน โอ้ ฝั่งนี้มีแต่อู่ช่างวาอะไรนะ ล้วนๆเลยครับ เด็ดไหมพี่น้อง กดเด็ดเลย แต่มันจะอ้อมหน่อยแหละออกไปฝั่งนี้มันจะอ้อมหน่อย อ้อมกว่ากัน ประมาณ กิโลหนึ่งแล้วมั้งถึงไหม แต่ก็ทางออกได้สะดวกครับ ตรงไหนสะดวกก็ไปฝั่งนั้นจะดีกว่ามันจมบ่อยมันก็เสียเวลาครับ เราจะเป็น 4HK ครับ ลงนะว่าแต่เอาเขาไม่อยู่ครับ ล้อลากดิน อันนี้อะไรสีออฟฟิก อีมันก็มีอาการนั่นน่ะตรงนั้น แต่รถรุ่นนี้ไม่ติดหรอก ฮึบ ถ้าใส่แบกกว่านี้ไม่น่าจะเหลือนะ หัวขนาดนั้น โอ้สบายสบายครับ อ่ะไปจากคันนี้พี่น้องสุดท้ายครับ อ่ะจะตามกันนี้ไปครับจนสุดเส้นทาง ดูแกไม่ลงร่องนะ ไปที่ใหม่ครับ ทีมงานนี้มีแต่รถใหม่ๆเลย แต่หอน เดี๋ยวผมไปหาหลบร่มอยู่ฝั่งนู้นเลย อ๋อตีโค้งครับ เพื่อที่จะปีนตรงนี้ ประสบการณ์ มาตรฐานมาตรฐาน ฟางเยอะครับก็พอได้อยู่พอไปได้ โอ้ ตีโค้งเอาครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับพี่น้อง มาเยี่ยมชมทีมงานฟอร์อินทิราครับ มาดูสนามนี้กันหน่อย ยังไม่มีช็อตเด็ดนะในคลิปนี้ เดี๋ยวต้องนั่งรอครับ เพื่อเก็บเหรียญเส้นทาง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ